สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ขอบคุณนะครับ กำลังทานข้าวอยู่ สวัสดีครับ เป็นอะไรน้องปอหายยัง ปอผ่าตัดศัลยกรรมนะครับ ทั้งหมดเลย หมดหน้านี่เลย สวัสดีครับ รอ ปกโหนกคิ้ว โหนกคิ้วมันสูงเหมือนผู้ชาย มันเป็นของผู้ชายนั่นแหละ แล้วก็ ตัดกราม แล้วก็ทำเอาฟิลเลอร์ที่หน้าผากออก แล้วก็ทำ hairline ก็คือลดขนาดหน้าผากลง ลดขนาดหน้าผากลงอ่ะทุกคนให้มันไม่กว้างมาก พอทำศัลยกรรมครับทำศัลยกรรมมาใหม่ ขอบคุณทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะครับ ปอเพิ่งจะไปซื้อแบบพวกอันนี้มานะครับทำเปลี่ยนโหงวเฮ้งเฉยๆหรอกทุกคน เปลี่ยนให้มันดีขึ้น เปลี่ยนให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัดกรามด้วย นะครับ ของปอเนี่ยกรามมันจะแหลม ก็เลยตัดกรามด้วย นะครับ เดี๋ยวประมาณอันเนี้ยพอคุยได้ปกตินะ แล้วก็ มือก็เอาเข้าไปได้นะทุกคน มืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้าไปได้ ทำอะไรมาบ้าง <laughs> ทำอะไรมาบ้างพอตัดกราม แล้วก็ ลดขนาดหน้าผากอันเนี้ยจะเป็นลดขนาดหน้าผากเห็นไหม นะครับ ตาตอนแรกเดี๋ยวปอภาพให้ดู หายไวๆนะคะ ปอเพิ่งผ่าตัดได้ประมาณ2วันเอง 2-3 วัน เนี่ยทุกคน ผ่าตัดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวปอให้ดูด้านหลัง ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ได้สูงมาก <laughs> อันนี้มันจะใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ อันเนี้ยเห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับ ปอต้องเอาฟิลเตอร์ออกอ่ะ เดี๋ยวนะ ปอเอาฟิลเตอร์ออกก่อน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวปอจะเอาให้ดู ชัดๆ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ ปอทำเปลี่ยนเฉยๆนะ เปลี่ยนโงเ่เฮงมันดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากทำให้มันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปอให้ดูใจเย็นๆ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะครับ พอทำอันเนี้ยหน้าผากปอจะกว้าง หน้าผากปอจะกว้างมากๆ แล้วก็ ตรงเนี้ย มันจะลึก เหมือนผู้ชาย อันนี้ก็เป็น ตัดกราม อันนี้นะ นี่ อันนี้ด้านนี้ ปอก็เอาหน้าผาก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ฟิลเลอร์ออกด้วย ฟิลเลอร์ที่มันเป็นหน้าผากอะครับ ออกด้วยเห็นไหม ลึกมาก ตอนนี้ปอยังไม่เห็นโครงหน้าของปอเลย หายไวๆนะคะ ขอบคุณนะคะผม มันเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนพวกช่วงเนี้ยก็เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมตามันจะตื้นขึ้นแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะตื้นขึ้นหมดเลย ใช้ระยะเวลารักษาประมาณ2 อาทิตย์ก็หายแล้วครับ งวดนี้ขอให้ปังๆนะคะทำบ้าง ทำบ้างราคาไม่สูงนะทุกคนราคาไม่สูง เจ็บแห้งบอมือแรก ก็ไม่เจ็บนะครับวันนี้ก็ไม่เจ็บ หายไป เดี๋ยวปออาจจะกลับมาไลฟ์สดแล้วนะครับปออาจจะกลับมาไลฟ์สดแล้ว เจ็บไหมไม่ค่อยเจ็บนะครับมันเป็นตึงๆมากกว่าเพื่อนปอบอกว่าเพื่อนคนที่มันไปเฝ้าปอเขาบอกว่าทำไมปอถึงคุยได้อะครับทำไมปอถึงพูดได้อะไรอย่างเงี้ย ของเพื่อนของปอของปอจะคุยไม่ได้เพื่อนปอจะคุยไม่ได้เลย พักผ่อนปออันนี้ปอเพิ่งตื่นครับตื่นแล้วก็ มาหาอะไรทาน ก็เลยอยากมาทักทายพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อย นะครับเหมือน ปาก อ๋อทำปากมาเปล่าปากเนี้ยปอทำมาตั้งแต่6 ปีที่แล้วแล้วครับ ปากปอทำมาตั้งแต่6 ปีที่แล้วแล้วครับ6 ปี7 ปี รอบเนี้ยอาจจะรอบเนี้ยปอว่ามันจะเปลี่ยนเยอะหน่อย อ๋อหน้าตาดีอยู่แล้วขอบคุณมากๆครับ หายไวๆนะคะ ขอบคุณนะปอก็มาทักทายพูดคุยกลัวทุกคนเป็นห่วงปอนะครับ มีคนเป็นห่วงเยอะเลยนะครับ ก็ มาทักทายให้ทุกคนได้เห็นหน้าค่าตาเดี๋ยวจะว่าหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งพูดมากๆนะคะเดี๋ยวแผลบวมตอนนี้มันบวมแล้วนะตอนนี้มันบวมละเห็นไหมตามันเริ่มบวมละ ไอ้พวกเนี้ยมันเริ่มบวมละ นี่นะครับ ตามันก็จะวันนี้วันที่3ละแล้วก็ พรุ่งนี้วันที่4อาจจะบวมหน่อย หายไวๆนะคะคิดถึงค่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับ อะไรนะน้องปออย่าเพิ่งกินเส้นตำบักหุ่งอ๋อไม่กินครับไม่กิน นะครับ เดี๋ยว ให้ทุกคนไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้หน่อยนะ บอกเลขก่อน บอกเลขก่อนพี่น้อง ขอบคุณครับปอไปทำยกหน้าเลย แล้วก็หมอก็ยกคิ้วขึ้นไปให้ด้วยนะครับหมอก็ยกคิ้วขึ้นมาให้ด้วย ขอบคุณเด้อ พี่น้องไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้ในเด้อวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ เอาแบตอันนี้ก็หมด วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ22แล้ว ลอตเตอรี่ก็มาแล้วเหรอมั้ง อันนี้รัฐบาลนะทุกคน พักผ่อนเยอะๆนะคะเป็นห่วงนะคะขอบคุณมากครับ อย่าพูดเยอะนะคะเป็นห่วงน้องปอกินน้ำทับทิมนะจ๊ะ อ๋อขอบคุณมากๆเด้อ นี่นะครับทุกคนไปหาซื้อเลขตัวนี้ไว้ในเด้อทุกคนซื้อไว้เลยนะครับซื้อไว้ ไผมีอันนั้นซื้อไว้เลยเด้อซื้อบนล่างนะกลับด้วยเอ้ยเน้นบน อันนี้เน้นบนนะอันนี้เน้นบน นะครับพอปล่อยตัวแรกเลย นะครับอันนี้เน้นบนนะ เน้นบนเลยนะครับเน้นบนเลย ได้เลยเลขลับปอให้ตั้งแต่วันไหนแล้วอะครับทุกคนวันก่อนปอจะไปผ่าตัดแล้ว ซื้อแล้วค่ะ5052ใช่ไหม ซื้อไว้เลยนะทุกคนซื้อไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อซื้อไว้เลย พอหายแล้วคงสวยมากขอบคุณนะครับ ซื้อไว้เลยเด้อทุกคนนะครับซื้อตัวนี้ไว้เลย ขอบคุณมากๆไปซื้อเลยนะพรุ่งนี้ก็ไปซื้อได้เลย นะครับไปแล้วนะปอจะไปหา ทานข้าวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ นะครับเดี๋ยวปอไปพักผ่อนก่อน ขอให้ทุกคน ลูกปอเป็นอะไร เหรอคะลูกปอทำศัลยกรรมครับทำศัลยกรรม ตกแต่งเปลี่ยน รูปหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้ปังๆจะได้บอกทุกคนปังๆอะไรอย่างเงี้ย5223ซื้อไว้เลยนะใครชอบก็ซื้อนะครับ ขอบคุณนะครับคนงามขอบคุณเด้อปังๆเรื่องงวดนี้เฮาต้องถือเด้อพี่น้อง นะครับวันนี้ไปแล้วนะหลับฝันดีนะครับเดี๋ยวปอไปทานข้าวก่อนเด้อ นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ